เรียนประธานสภาค่ะดิฉันภคมน หนุนอนันต์ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลค่ะท่านประธานคะรัฐบาลบอกว่าตอนนี้กำลังเกิดวิกฤต แต่จากหน้าตางบประมาณค่ะทำให้ดิฉันต้องตั้งคำถามว่าวิกฤตแบบไหนคะทำไมท่านถึงตั้งงบประมาณแบบนี้ดิฉันอ่านเอกสารงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้รู้เลยค่ะว่าไม่ว่าประเทศไทยจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นหน้าตางบประมาณไทยไม่เคยเปลี่ยนไปเลยค่ะ ถ้าปิดชื่อนายกรัฐมนตรีที่มาแถลงงบประมาณปีนี้นะคะ ดิฉันคิดว่าเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ค่ะ ท่านใช้เวลาเกือบสามเดือนนะคะในการรื้องบประมาณ สุดท้ายจนแล้วจนรอดค่ะออกมาเหมือนกันเป๊ะ ท่านส่งต่ออำนาจกันอย่างไร้รอยต่อจริงๆค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะท่านประธานถ้ารัฐบาลไม่รู้ว่าจะต้องอธิบายอย่างไรให้ดูวิกฤต ดิฉันมีคำตอบค่ะว่าตรงไหนที่เรียกว่าวิกฤต เริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะท่านประธานตรงที่ผู้บริหารประเทศจัดงบประมาณแบบนี้แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของความวิกฤต ถามว่าทำไมดิฉันต้องพูดแบบนี้นะคะดิฉันไม่ใช่คนแรกและไม่ใช่คนสุดท้ายแน่ๆค่ะที่จะบอกว่าประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำในการพัฒนาเชิงพื้นที่ กรุงเทพรวยกว่าชนบทค่ะหัวเมืองใหญ่ได้รับการพัฒนามากกว่าหัวเมืองรองประชาชนเข้ามาหาอาชีพหาโอกาสหาเงินหาทองกันในเมืองใหญ่ ตัวเลขต่างๆท่านดูได้จากสไลด์ได้เลยนะคะแต่จากงบประมาณปี หกเจ็ด นะคะที่จัดมาดิฉันขอตั้งคำถามค่ะแล้วจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้อย่างไร นอกจากเรื่องเศรษฐกิจนะคะเรื่องการศึกษาก็สำคัญค่ะ เพราะอย่างที่รู้กันนะคะว่าถ้าการศึกษาดีเรียนโรงเรียนดีๆก็จะได้เรียนมหาวิทยาลัยดีๆเรียนมหาวิทยาลัยดีๆในคณะดีๆจบมาก็มีงานทำดีๆค่ะ แต่ถ้าแต่ถ้าการศึกษาดีนะคะ ต้องไปที่ไหนคะ คำตอบไม่ต่างกันค่ะก็ต้องมาเรียนในกรุงเทพค่ะ ไม่มีปัญญามาเรียนในกรุงเทพก็ต้องเรียนในหัวเมืองใหญ่ตามภูมิภาคต่างๆท่านประธานคะคะแนนโอเน็ตสี่วิชาที่ออกมาล่าสุดในปีหกห้านะคะ จังหวัดที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะเป็นกรุงเทพและจังหวัดที่แย่ที่สุดนะคะ ก็คือจังหวัดในชายแดนค่ะจังหวัดนราธิวาสและแม่สอดค่ะคะแนนของเด็กนะคะห่างกันถึงยี่สิบคะแนนค่ะ คะแนนยี่สิบคะแนนมันคือโอกาสของคนคนหนึ่งที่เขาจะได้รับ เข้าศึกษา ที่สูงขึ้นนะคะ ถามว่างบประมาณในปี หกเจ็ด แบบนี้จะช่วยแก้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้ไหมคะคำตอบคือไม่มีเลยค่ะ อีกหนึ่งวิกฤตที่พูดกันมากนะคะคือความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ค่ะ ท่านประธานคะท่านประธานทราบไหมคะตัวเลขหมอหนึ่งคนต้องดูแลคนกี่คนในกรุงเทพหมอหนึ่งคนดูแลคนห้าร้อยคนค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพูหมอหนึ่งคนดูแลคน สี่พันเจ็ดร้อย คนค่ะ ด้วยความเคารพนะคะท่านประธานดิฉันฝากถามไปยังนายกรัฐมนตรีค่ะท่านเคยไปโรงพยาบาลในต่างจังหวัดไหมคะพี่น้องประชาชนออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่เดินทางไกลมารอพบหมอสิบนาทีเหล่านี้คือสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นทุกวันในพื้นที่ชนบทนะคะ ถามว่าแบบนี้เริ่มวิกฤตแล้วหรือยังคะ วิกฤตที่รัฐบาลอยากให้เป็น กับวิกฤตที่ดิฉันและพี่น้องประชาชนรู้สึกอาจจะเป็นคนละความหมายกันค่ะวิกฤตที่ดิฉันและประชาชนมองเห็นต้องใช้ ศักยภาพและใจของผู้บริหารในการมองเห็นค่ะ ไม่ใช่วิกฤตที่แก้ด้วยการกู้เงินมาแจกแบบที่รัฐบาลอยากให้เป็นค่ะ ความเหลื่อมล้ำในการพัฒนาพื้นที่คือวิกฤตใหญ่ที่ประเทศไทยกำลังเผชิญค่ะ และก็เผชิญมาโดยตลอด การจัดงบประมาณของท่าน ไม่มีเจตนาในการกระจายอำนาจเลย แต่ท่านกลับต้องการกระชับอำนาจต่างหาก งบประมาณแต่ละปีนอกจากเงินอุดหนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วนะคะ ยังมีงบประมาณอีกส่วนค่ะ มาในรูปแบบของงบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดปีละประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะคะซึ่งงบส่วนนี้ให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดในการตัดสินใจใช้ค่ะ เมื่อถามเหตุผลค่ะว่าทำไมต้องมีงบก้อนนี้ คำตอบที่ได้ก็เอามาพัฒนาเชิงพื้นที่เอามาตอบโจทย์ศักยภาพ ความต้องการของจังหวัดเอามาดำเนินการตามแผนพัฒนาจังหวัดแต่ถ้าไปดูไส้ในแล้วไม่ตอบโจทย์อะไรพวกนี้เลยค่ะ งบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเต็มไปด้วยความซ้ำซ้อน ส่วนเกินและไม่จำเป็นนะคะ เราเคยมีการปรับลดเงินส่วนนี้แล้วค่ะในช่วงหลังวิกฤตโควิดในปี หกสิบสี่ ค่ะและปี หกห้า ปี หกหก รัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาถึงปี หกเจ็ด รัฐบาลของคุณเศรษฐาเงินก้อนนี้ก็เพิ่มขึ้นและกำลังกลับมาเต็มเพดานค่ะ เฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะตอนแรกรัฐบาลท่านประยุทธ์นะคะก็ตั้งเอาไว้ สองหมื่นสองพันหกร้อย ล้านบาทรัฐบาลเศรษฐาในปี หกเจ็ด top up ขึ้นให้เลยค่ะอีกห้าร้อยล้านบาทเป็น สองหมื่นสามพัน ล้านบาท สะท้อนอะไรคะ สะท้อนให้เห็นค่ะว่ารัฐบาลเศรษฐากำลังอยากเพิ่มบทบาทและอำนาจราชการส่วนภูมิภาคค่ะ ก่อนที่จะไปดูไส้ในนะคะว่างบประมาณส่วนนี้เป็นอย่างไรดิฉันอยากชวนท่านประธานและพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะคะมาดูค่ะว่างบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดกำหนดนโยบายโดยคน ยี่สิบหก คนค่ะ เรียกว่าคณะกรรมการบูรณาการนโยบายระดับภาคหรือกบพ.ค่ะซึ่งมีที่มาจากฝ่ายการเมืองข้าราชการประจำตัวแทนภาคเอกชนตัวแทนภาคประชาสังคมมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นค่ะที่เป็นตัวแทนขององค์กร บริหารส่วนท้องถิ่น และมีข้อสังเกตที่น่าสนใจค่ะ ตัวแทนของภาคประชาสังคมสองคนคนที่เป็นตัวแทนไม่ใช่ภาคประชาชนนะคะ แต่เป็นนักธุรกิจใหญ่สองคนคนหนึ่งในนั้นคือประธานบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยค่ะ การจัดสรรงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัด สองหมื่นสามพัน ล้านบาทที่กำหนดโดยกลไกราชการรวมศูนย์แบบนี้ท่านคิดว่าจะแก้ปัญหา กว่าที่เคยเป็นมาได้อย่างไรคะ ท่านประธานคะในการแบ่งเค้กงบประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทนี้มีการกำหนดสูตรในการจัดสรรงบประมาณแต่สูตรที่ท่านจัดสรรนั้นนะคะก็ให้จังหวัดที่ใหญ่และรวยค่ะ ส่วนในงบจังหวัดนะคะก็มีเกณฑ์การจัดสรรแบบเดียวกันค่ะสิ่งที่เพิ่มมาคือบางงบนะคะตั้งเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล แม้ว่าสูตรการจัดงบประมาณนะคะจะมีสัดส่วนคนจนอยู่ด้วยแต่ก็เป็นสัดส่วนที่น้อยมากค่ะเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พิจารณาจากข้อมูลความสัมพันธ์ระหว่างงบจังหวัดกับจำนวนประชากรนะคะเราจะเห็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนค่ะว่ายิ่งจังหวัดไหนมีประชากรเยอะจังหวัดนั้นก็ได้รับงบประมาณเยอะ จังหวัดไหนมีความเจริญทางเศรษฐกิจมากจังหวัดนั้นก็ได้งบประมาณมาก จังหวัดไหนที่เจริญอยู่แล้วนะคะงบจังหวัดไหนที่ไม่เจริญอยู่แล้วนะคะก็ได้งบประมาณแบบจำกัดจำเขี่ยค่ะ ดังนั้นที่ฉันมีคำถามค่ะถ้าจัดงบประมาณแบบนี้อีกสิบปีร้อยปีจังหวัดที่เจริญอยู่แล้วไม่ยิ่งเจริญขึ้นไปเหรอคะ จังหวัดที่ห่างไกลที่ขาดแคลนไม่ทิ้งห่างเหรอคะท่านประธานแบบนี้มันจะไปสุดที่ตรงไหนคะ จริงอยู่นะคะว่าเป้าหมายการจัดสรรงบประมาณ มีการกำหนดเรื่องสัดส่วนคนจนแต่ถ้าไปดูตัวเลขเนี่ยไม่สัมพันธ์กันเลยค่ะดิฉันยกตัวอย่างนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะมีรายได้ครัวเรือนเดือนละ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทจังหวัดพะเยามีรายได้ครัวเรือนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแต่งบจังหวัดได้สองร้อยกว่าล้านบาทเท่ากันท่านใช้เกณฑ์อะไรคะ จังหวัดปัตตานีค่ะมีสัดส่วนคนจนมากที่สุดในประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จังหวัดสมุทรปราการมีสัดส่วนคนจนแทบจะน้อยที่สุดในประเทศคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้งบเยอะ สามร้อย กว่ากว่าล้านบาทเท่ากันค่ะ แบบนี้มันเป็นธรรมแล้วเหรอคะ เรียกได้ว่ารัฐบาลเศรษฐาไม่ได้เอานำความเหลื่อมล้ำเข้ามาเป็นปัจจัยในการจัดสรรงบประมาณเลย จัดงบแบบนี้ท่านประธานเป็นประชาชนอยากอยู่จังหวัดไหนคะ ก็ต้องอยากอยู่ในหัวเมืองใหญ่ที่ได้รับการพัฒนาถูกต้องไหมคะจะอยู่ทำไมคะเมืองรองจะอยู่ทำไมคะบ้านเกิดที่รอคอยการพัฒนาจะอยู่ทำไมในจังหวัดที่รัฐบาลไม่เคยจัดสรรงบประมาณลงไปพัฒนาเลย สรุปนะคะว่างบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดก็เหมือนเค้กก้อนหนึ่งค่ะที่เรามีโควต้าจัดงบประมาณให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนเจ้าเมืองค่ะใช้วิธีคิดการบริหารราชการแผ่นดินแบบเดิมๆโดยวิธีการจัดสรรงบประมาณก็แบ่งกันตามลำดับชั้นของอำนาจค่ะ ใครอยู่จังหวัดใหญ่มีอำนาจมากก็ได้รับงบประมาณมาก ใครอยู่จังหวัดเล็กอำนาจน้อยก็ได้รับงบประมาณน้อย ประเด็นหลักในการจัดสรรงบประมาณไม่ใช่โจทย์ของพื้นที่หรือความต้องการของพี่น้องประชาชนเลย งบของจังหวัดคนที่ตัดสินใจใช้คือผู้ว่าราชการจังหวัด เรียนด้วยความเคารพค่ะดิฉันไม่มีปัญหากับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ด้วยเงื่อนไขส่วนใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดไม่มีความผูกพันกับจังหวัดนะคะอยู่เพียงแค่สองปีท่านเซ็นงบแล้วท่านก็ไปแบบนี้ท่านจะมีความ มุ่งมั่นมีความฝันร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างไรคะ ท่านประธานคะงบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดคืองบที่เอามาพัฒนาเชิงพื้นที่อย่างที่เราพูดกันในตอนต้นนะคะว่าปัญหาของประเทศคือความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาดิฉันเลยสนใจค่ะว่างบประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทนี้นะคะ ถูกนำไปใช้พัฒนาการศึกษากี่เปอร์เซ็นต์ดิฉันและทีมค่ะช่วยการเปิดงบประมาณสองเล่มใหญ่ รวมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน้าไม่รวมสารบัญนะคะ เปิดหาค่ะว่าโครงการพัฒนาการศึกษามีกี่โครงการคำตอบคือเจ็ดสิบหกจังหวัดสิบแปดกลุ่มจังหวัดมีทั้งหมดสามโครงการ สามจังหวัดถ้วนค่ะนี่ดิฉันใจดีแล้วนะคะที่เพิ่มโครงการอาหารกลางวันเข้าไปให้ด้วย อย่างที่เราบอกในตอนต้นค่ะว่าสามจังหวัดชายแดนใต้คือพื้นที่ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่รุนแรงที่สุด งบประมาณรวมทั้งของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเป็นเงิน หนึ่งพันสิบสอง ล้านบาท ท่านประธานเชื่อไหมคะ ไม่มีโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาเลยแม้แต่โครงการเดียว ท่านเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วคิดว่าวิกฤตแล้วหรือยังคะ อีกหนึ่งวิกฤตของประเทศไทยค่ะคือการเข้าถึงสาธารณสุข เราอยากเห็นเงิน สองหมื่นสามพัน ล้านบาทเอาไปพัฒนาหมอค่ะเอาไปเพิ่มพยาบาลหรือการขนส่งผู้ป่วยเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลให้ง่ายขึ้น เรื่องพวกนี้อาจจะยากเกินไปนะคะแต่อย่างน้อยก็เอาไปช่วยสร้างตึกอาคารโรงพยาบาลหรือเอาไปซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้จังหวัดที่ห่างไกลที่ขาดแคลนได้มีอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ดีๆกับเขาบ้างค่ะ ดิฉันก็เปิดดูนะคะว่างบประมาณด้านสาธารณสุขเนี่ยมีกี่บาทคำตอบดีกว่าการศึกษานิดนึงค่ะอันนั้นมีสามใช่ไหมคะอันนี้มีสี่ค่ะส่วนมากก็โครงการละ สองถึงสาม ล้านบาทค่ะเน้นเรื่องการพัฒนาเครือข่ายอาสาสมัครการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะที่มีอัตราแพทย์ต่อประชาชนที่แย่ที่สุดนะคะได้งบประมาณสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทค่ะ ไม่มีแม้แต่บาทเดียวค่ะ ที่เอาไปพัฒนาระบบสาธารณสุขเอาไปเพิ่มบริการทางการแพทย์ คุรุภัณฑ์ที่จัดใหญ่ที่สุดไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์ค่ะแต่เป็นเครื่องมือตัดทางไฮดรอลิกสำหรับการแพทย์ฉุกเฉินที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โครงการนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะคะอุปกรณ์นี้ไม่ใช่ไม่จำเป็นค่ะแต่ดิฉันอยากเห็นท่านเอาไปซื้ออุปกรณ์เอาอุปกรณ์การแพทย์อื่นๆด้วยค่ะ เราเห็นกันแล้วนะคะว่างบประมาณเรื่องการศึกษามีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ งบประมาณเรื่องสาธารณสุขมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เราตั้งคำถามกันไหมคะว่าไอ้งบ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทต่อปีมันไปอยู่ที่ไหนบ้าง ดิฉันแกะมาให้แล้วค่ะท่านไม่ต้องไปอ่านทั้ง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน้านะคะขอบคุณไฟล์ ซี เอส วี ของกลุ่มเก้า กีกนะคะและภาคประชาสังคม วีวิส ค่ะที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นงบประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทหรือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ท่านเอาไปสร้างถนนค่ะ เงินส่วนใหญ่ของแผนบูรณาการจังหวัดและกลุ่มจังหวัดถูกใช้ในการสร้างถนนสร้างสะพานสัญญาณไฟจราจรค่ะ เงินส่วนใหญ่ ขออภัยค่ะและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกว่าจะสร้างแหล่งน้ำแต่ดิฉันไปดูแล้วค่ะแหล่งน้ำที่เพื่อเกษตรกรจริงๆมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะของเงิน สี่พัน ล้านบาทนี่ท่านคิดวิธีการพัฒนาประเทศคิดวิธีการพัฒนาจังหวัดแบบอื่นไม่เป็นแล้วใช่ไหมคะนอกจากสร้างถนน อ๋อท่านประธานคะแล้วก็มีอีกงบค่ะที่เป็นตัวที่ดิฉันคิดว่ามีปัญหาและต้องตั้งคำถามนั่นคืองบบริหารจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการค่ะ ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยค่ะ ตั้งไว้ในรายจ่ายอื่นจัดสรรให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดเล็กได้แปดล้านจังหวัดกลางได้เก้าล้านจังหวัดใหญ่ได้สิบล้านค่ะจังหวัดไหนผู้ว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มจังหวัดก็ได้เพิ่มอีก สี่ถึงหก ล้านบาท ดิฉันตั้งคำถามว่าเงินเล็กๆน้อยๆเจ็ดร้อยแปดสิบสามล้านบาทต่อปีมีไว้ทำอะไรคะรายละเอียดการเบิกใช้งบประมาณมีหรือไม่ ถ้าท่านตอบไม่ได้ ก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ มาถึงตรงนี้สงสัยกันไหมคะว่าส่วนราชการไทยคิดวิธีการพัฒนาประเทศอย่างอื่นไม่เป็นแล้วใช่ไหมคะนอกจากการสร้างถนนไม่ว่าจะเขียนเป้าหมายผลสัมฤทธิ์หรือโครงการไว้สวยหรูแค่ไหน จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเอ่ยจะพัฒนาประสิทธิภาพภาคการเกษตรเอ่ยจะสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างไรสุดท้ายเอาไปสร้างถนนอยู่ดีค่ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะเริ่มต้นที่บ้านดิฉันเองค่ะ งบประมาณกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโครงการหนึ่งตั้งชื่อโครงการว่าส่งเสริมพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดงบประมาณสองร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านบาท ดิฉันในฐานะคนในพื้นที่นะคะก็อยากเห็นเงินสองร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านบาทนี้ถูกนำไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวค่ะการขนส่งสาธารณะเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวเพิ่มรายได้การท่องเที่ยวให้ลงไปในทุกพื้นที่ เมื่อเปิดเอกสารงบประมาณดูสร้างถนนไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านบาทค่ะคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มจังหวัด ดิฉันสงสัยว่ามีแต่ภาคใต้หรือเปล่าที่เขาสร้างถนนนะคะก็ไปเปิดเพิ่มค่ะก็พบกลุ่มจังหวัดตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งค่ะมีสองโครงการค่ะโครงการแรกบอกว่าจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการผลิตการตลาดโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเทคโนโลยีนวัตกรรมงบประมาณ สี่สิบหกจุดสี่ ล้านบาท ถามว่าท่านใช้นวัตกรรมอะไรคะท่านใช้เทคโนโลยีอะไรคะท่านสร้างถนนไปแล้วสามเส้นเป็นเงินสี่สิบหกล้านบาท เท่านั้นยังไม่พอค่ะมีโครงการที่บอกว่าจะพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนสองร้อยแปดสิบล้าน เงินสองร้อยแปดสิบล้านสร้างถนนไปแล้วสองร้อยสามสิบหกล้านค่ะเหลือไปสร้างแหล่งท่องเที่ยวจริงๆแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะถามว่าตั้งงบแบบนี้เมื่อไหร่คะเราจะมีนวัตกรรมเราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆสักที ดิฉันไม่ได้บอกว่าถนนไม่สำคัญนะคะแต่ท่านต้องสร้างอย่างอื่นด้วยค่ะ ด้วยความเคารพนะคะ ท่านรัฐมนตรีท่านอนุทินนะคะท่านสุริยะท่านคุยกันสักหน่อยไหมคะ ว่าถนนเนี่ยใครจะเป็นเจ้าภาพสร้างดีท่านจะให้มหาดไทยท่านจะให้คมนาคมท่านจะให้ท้องถิ่นท่านจะให้กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเอามันสักหน่วยงานค่ะไม่ใช่ซ้ำซ้อนแบบนี้ค่ะ เรื่องสุดท้ายที่ดิฉันจะอภิปรายนะคะตามภาพเลยค่ะ หากเอาหน่วยงานงบประมาณทั้งสามสิบเอ็ดหน่วยมาเรียงกันตามประสิทธิภาพการเบิกจ่ายงบประมาณงบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดคือหน่วยงานที่มีอัตราการเบิกจ่ายที่แย่ที่สุดค่ะ มีเงินเหลือเบิกจ่ายถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่างบประมาณส่วนนี้ถูกใช้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ เห็นว่าปีหน้าจะมีการชงของงบก้อนนี้เต็มเพดานนะคะคือ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทแต่ประสิทธิภาพการเบิกจ่ายทำได้แค่นี้ เป็นดิฉันดิฉันไม่ให้นะคะ ในแง่ของนโยบายการจัดงบประมาณไส้ในโครงการแง่ประสิทธิภาพการเบิกจ่ายทำได้แย่ที่สุดในบรรดาหน่วยรับงบประมาณทั้งหมดแบบนี้ตัดทิ้งไปเลยค่ะท่าน แล้วเอาไปจัดสรรให้ท้องถิ่นบริหารเพิ่มการกระจายอำนาจดีกว่า สุดท้ายดิฉันมีข้อเสนอแนะในการจัดสรรงบประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทให้ไม่เป็นเบี้ยหัวแตกให้เกิดประสิทธิภาพข้อแรกเริ่มต้นเลยค่ะท่านต้องมีความคิดสร้างสรรค์ก่อนค่ะ ท่านต้องรู้ว่าพื้นที่ต้องการอะไรไม่ใช่สร้างถนนเพียงอย่างเดียวควรสร้างสมดุลการพัฒนาการคมนาคมการพัฒนาการศึกษาพัฒนาระบบสาธารณสุขพัฒนาการขนส่งสาธารณะพัฒนาเครื่องมือเครื่องจักรการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าค่ะ แต่ละท้องถิ่นอยากพัฒนาอะไรท่านลงไปคุยค่ะท่านลงไปถามลงไปประชาสังคมอย่าคิดอย่าเขียนจากหอคอยงาช้างแบบนี้ไปถามเขาเลยค่ะเขาอยากให้งบประมาณพัฒนาท้องถิ่นของพวกเขาไปในทิศทางไหน เรื่องที่สองค่ะอยากให้ท่านเปลี่ยนสูตรการจัดสรรงบประมาณใหม่ค่ะ แทนที่ผู้ว่าจังหวัดไหนมีอำนาจมากได้เงินเยอะก็จัดสรรตามความต้องการของพื้นที่ค่ะ โดยจังหวัดที่ควรได้รับงบประมาณมากคือจังหวัดที่มีปัญหามากที่ต้องแก้และกำหนดยุทธศาสตร์ไปเลยค่ะแก้ปัญหาไปเลยว่างบก้อนนี้จะแก้ปัญหาอะไรจับมือโตไปด้วยกันค่ะอย่าทิ้งจังหวัดไหนไว้ข้างหลังอีก เรื่องสุดท้ายและสำคัญที่สุดค่ะดิฉันและประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคะเสนอให้ยุบงบประมาณส่วนนี้ไปเลยค่ะเลิกงบที่ซ้ำซ้อนแทนที่จะตั้งจากกระทรวงทีตั้งจากจังหวัดทีตั้งงบจากท้องถิ่นทีเสนอให้กระจายอำนาจไปเลยค่ะกระจายภารกิจกระจายงบทั้งหมดให้ท้องถิ่นทำไปเลยค่ะ ในเมื่อเรามีแผนพัฒนาภาคมีแผนพัฒนาจังหวัดดิฉันอยากเห็นการถ่ายโอนอำนาจและงบประมาณทั้งทั้งหมดให้ท้องถิ่นตัดสินใจกำหนดภารกิจ บริการประชาชนกำหนดทิศทางการเติบโตพื้นที่ด้วยตัวเขาเองค่ะ สุดท้ายค่ะ ขอใช้เวลาไม่นานค่ะดิฉันขอพาท่านประธานและเพื่อนสมาชิกย้อนไปเมื่อ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วันกว่าๆที่แล้วนะคะคดีเดตนายกจากพรรคที่กำลังเป็นรัฐบาลตอนนี้ขออนุญาตนะคะท่านหาเสียงเอาไว้ว่าในปี เจ็ดสิบ ค่ะเราจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ จะมีการกระจายอำนาจ บริหารราชการแผ่นดินออกสู่ท้องถิ่นมากขึ้น ใช้จ่ายงบประมาณจากภาษีประชาชน และจะถูกควบคุมจากระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ชั้นสูง ให้เงินภาษีประชาชนย้อนกลับไปสร้างความเจริญความสุขให้กับประชาชนทุกบาททุกสตางค์รวมทั้งมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดที่พร้อมค่ะ หลับตาฟังแล้วมีความหวังเหลือเกินค่ะดิฉันในฐานะเด็กต่างจังหวัดแต่ลืมตาขึ้นมาดิฉันไม่รู้นะคะว่าสิ่งนี้จะเชื่อได้หรือไม่หรือเป็นแค่เทคนิคการหาเสียงในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะสิ่งที่ได้รับจากรัฐบาลเศรษฐาตลอดสามเดือนไม่มีอะไรใกล้เคียงกับทิศทางนั้นเลยค่ะ เราเห็นแต่นโยบายการเพิ่มอำนาจราชการส่วนภูมิภาค วางฐานอำนาจให้ผู้ว่า ซี อี โอ เดินหน้างบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเต็มเพดาน สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท ดิฉันไม่เห็นความหวังของการกระจายอำนาจเลยค่ะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ดิฉันอภิปรายมานี้นะคะดิฉันไม่อาจสนับสนุนกฎหมายงบประมาณฉบับนี้ได้ค่ะขอให้รัฐบาลทบทวนการจัดสรรงบประมาณให้เป็นไปตามที่หาเสียงไว้นะคะและ จัดทำงบประมาณปีหกแปดที่กำลังจัดทำอยู่ก็ทบทวนซะด้วยค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ